สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ความคลาสสิกของสังเวียนมวยโลกครับณกรุงลอนดอนครับท่านผู้ชม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ เรากำลังจะได้ชมศึกที่ถูกขานว่าครับความดุเดือดศึกที่ยอดมวยไทยผู้กล้าครับต้องแบกน้ำหนักสู้กับความมั่นใจเกินร้อยของนักชกชาวต่างชาติครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม มุมแดงครับคือจอมโหดนะท่านผู้ชมเกียรติอดิศักดิ์ฮะสุดยอดมวยไทยที่โด่งดังข้ามทวีปครับแต่ไฟต์นี้มีเรื่องให้พูดถึงเป็นอย่างมากครับท่านท่านผู้ชม กับจอมโหดครับชั่งน้ำหนักมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปอนด์ครับแต่ต้องยอมรับว่าวันนี้เสียเปรียบอยู่เล็กน้อยครับท่านผู้ชม ในระหว่างที่มุม น้ำเงินก็คือทีมไอรี่นะชั่งได้
W B C Super Bantamweight.
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปอนด์ครับเต็มพิกัดนะท่านผู้ชม น้ำหนักที่มากกว่านี้ครับคือ
Here we go for a big one.
ความมั่นใจเต็มถังของเขาครับทีมไอรี่ประกาศก้าวไว้ก่อนขึ้นเวทีครับว่าจะใช้พละกำลังที่เหนือ กว่านี้ถล่มยอด
You'd see a little feeling out in the first part of this round, I would think.
มวยอย่างจอมโหดให้ จมเวทีท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ย
Yeah, not much doubt about that.
คู่นี้มีอะไรให้ลุ้นเยอะนะครับ ความเก๋าครับความ
As we've already spoken to Jeff, he'll be wanting to get inside, but uh, early on he'll just
คมและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของจอมโหดและจะ ต้องปะทะกำลัง ความสดความห้าว ของ
have a look at the way
ทีมไอรี่ได้หรือเปล่าท่านผู้ชมมาดูเกมมันชมยกที่หนึ่งฮะนี่ครับทีมไอรี่ใส่
Payakaroon's going to approach this. He's fought southpaws before,
กางเกงสีน้ำเงินวิ่งเข้ามาจ้วงหมัดขวาใส่จอมโหดแล้วดู ครับจ้วงซ้ายจ้วงขวามา
taking the title, of course, from Satoshi Shinyaki, his bantamweight title that was,
โอ้จอมโหด นี่วางแข้ง ขวาขึ้นออกไปครับ มาทีมไอรี่เดินเข้ามาจ้วงหมัดท่านผู้ชมดู
and then beating Shinyaki in his first defense.
ครับ โอ้โหนี่ความมั่นใจในตัวเองสูงเยอะครับมาน้ำหนักที่มากกว่านะ
Shinyaki, a southpaw, but not in the class
ฮะ ทำให้ทีมไอรี่กล้าเดิน ชนได้นะท่านผู้ชมดูครับมา
that we've been led to believe Samart Payakaroon is in.
นี่ครับจอมโหดยังไม่ทันตั้งตัวตั้งหลักอะไรเลยครับมา วางแข้งซ้ายหนึ่งทีครับทีมไอรี่
Fairly fast hands, but he hasn't landed anything yet. He threw a very funny left jab earlier,
จังหวะ นี่วางแข้งขวาขึ้นครับจอมโหดมา ตีโดนเตะเกี่ยวล่าง
which was a sideway move rather than a flick it out.
ครับโอ้โห มาไม่ธรรมดาทีมไอรี่ ดูจับอู้ขึ้น
If he's gonna continue to do that, it's gonna give Jeff a very good opening for his left hook over that
มาฮุก ซ้ายครับชมมา มาเป็นชุดครับความสด ความห้าวนี่อยู่ในตัวอยู่แล้วครับทีมไอรี่คนนี้พอมาพิชิตชัยด้วยหมัดของเขาครับท่านท่านผู้ชมไปดูครับจอมโหดจะดับฝันได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะท่านผู้
right-hand lead.
ชมนี่วางแข้ง
Payakaroon wary of letting Jeff get inside and fight at close quarters.
ขวาหนึ่งทีครับ เตะไปที่ ต้นขา
Jeff still trying.
ซ้ายของ ทีมไอรี่นะครับนี่ครับทีมไอรี่ต่อยคืนออกมานะท่านผู้ชม วางแข้งซ้ายไป วางแข้งขวาขึ้นครับจอมโหด
Despite the crowd, that left didn't do too much damage.
ทีมไอรี่ช่วงต้น
It was more a slap, not a scoring punch.
ยกนี่แกสดแกห้าว ดีเหลือเกินครับมาจังหวะก้าวออกอาวุธเตะขวาขึ้นบนครับไปจอมโหดทีมไอรี่คืนด้วยหมัดฮุกขวาคืนออกมาครับแหมมีสับศอกท่านผู้ ชมนี่เออจังหวะต่อยขวาตรง
That seemed like more of a, uh, push value than hit value, that, uh,
นี้โอ้โห ไม่จอมโหดลง ไปกองอยู่ล่างครับเดี๋ยวลุกขึ้นมากรรมการไม่นับให้ให้ โอกาสครับท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ย
that punch from, uh, Samarat.
โอ้ทีมไอรี่เดินได้ใจครับเตะตวัดแข้งไงครับแข้งขวาของแก
Yeah, that uh, punch from Payakaroon wouldn't have uh,
จอมโหดคืนในแข้งขวามา เหมือนกันนะท่านท่านผู้
done too much damage, but it would have scored nonetheless.
ชม คู่นี้ถ่ายทอดสดมานะกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะท่านผู้ชมครับ
Fenech is the aggressor at the moment.
ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดดูการถ่ายทอดสดครั้งนี้บ้างหรือเปล่าครับแม่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ
Payakaroon doing his best to stay
ความรู้สึกมันเป็นอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือเปล่าครับนี่วางแข้งขวาขึ้นครับ
out of the road.
จอมโหดนี่พยายาม
We've been told he's a graceful mover.
ดันศอกซ้ายเข้าไปครับทีมไอรี่คืนด้วยหมัดด้วยแข้ง ครับโอ้โหคืนในแข้ง
Well, he almost stumbled there.
ซ้ายออกมาเต็มลำตัวของจอมโหดนะท่านผู้ชมมานี่คืนในแข้งขวาเหมือนกันครับ
Yeah.
เต็มใต้ปีกเหมือนกัน
Well, Fenech relentless in the attack in this opening round.
ฮะ โอ้คืนในหมัดขวาทีมไอรี่ต่อยขวาเอาไปหนึ่งทีครับถีบด้วยนะครับมาโอ้โห
Not a smile on the face of Payakaroon.
ออกมาเป็นชุดครับทีมไอรี่ตอนนี้
Fenech intent on knocking it off.
จอมโหดโอ้โหยังงงงงงอยู่นะฮะไม่รู้ตั้งรับแบบไหนโอ้มาไม่ทันเสียบ
One minute to go in the round.
เขา
Jeff swung a lot, but he
เข่าซ้ายยัดไปหนึ่งทีครับเตะ ขวาขึ้นบนครับมาทีมไม่ดี
Parker Roon's been quick enough so far to get out of his road, just still trying to get in close.
คืนด้วยหมัดชุด ออกมาครับมาซ้ายขวาจังหวะดึงของแกนี่ครับจังหวะดึงแล้วต่อยสวยนะฮะ
Trying to move Parker Roon into a corner.
โยนเข่าขวาออกมาหนึ่งที ครับทีมเมลี่
May have a chance now.
กล้าออกอาวุธเหลือเกินครับท่านผู้ชมตีวางแข้ง ขวาหนึ่งทีโอ้โห
Quickly out of that Parker Roon.
มาเป็นกระบวนกวนเหลือเกินครับตอนนี้ทีมเมลี่โอ้โหเปิดตำรารับไม่ทันครับตอนนี้โอ้ยต่อยขวาหนึ่งทีครับมา มาเป็นชุดอัปคัดขวาขึ้นไปเตะซ้ายตามครับทีมเมลี่
Jeff very good with his evasion. Very good. Moving his head about, slipping those punches, ducking them,
จอมโหดยังงงอยู่ครับตอน นี้ โอ้ย มาบุกแบบไหนถีบออกก่อนครับนี่ฮะสวยฮะมา
weaving away from them.
ใช้ความหนุ่มความห้าวให้เป็นประโยชน์ครับพร้อมกับน้ำหนักที่หนักกว่าจอมโหดด้วยครับมามีความได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบอยู่ระหว่างครับคู่นี้ท่านผู้ชมดูครับเดินเข้าหาเดินบทเดินไปครับไม่ให้จอมโหดได้ตั้งคิดโอ้โห
And with fourteen seconds to go.
จังหวะถีบมาครับหน้าจุกจริงๆครับดอกนี้โอ้โหเตะขวาขึ้นครับจอมโหดโอ้ยมาขึ้นชื่อว่าจอมโหด
And we see professional boxing history as far as Jeff Fenech is concerned.
อยู่แล้วครับ มา นี่ฮะ ยิ่งเจ็บยิ่งมันฮะ เตะขวา
Never before has he been on the canvas, but
มาครับทีมไม่ดีฮะท่านผู้ชม โอ้โหแกเย็บซ้ายต่อย
that too did look more like a slip, but he did get a count.
ขวาเย็บซ้ายต่อยขวาโอ้โหโอ้โห
That's the end of round one with Fenech uh, going out for the count there,
มาเป็นชุด ครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้ สไตล์การออกอาวุธของแกฮะ
and the crowd don't like it.
เป็นพายุหมัดพายุแข้งครับจอมโหดคืนในแข้งขวาไปหนึ่งทีครับเตะ ขวาขึ้นบนครับจอมโหด
Push and slip.
มา
Well, I, I thought of it myself when, when Arthur McCanty said start the count.
โอ้ย มาเริ่มจะ จับเป้าเลย ครับเตะขวาหนึ่งที
I said, no,
ครับโอ้ยบทยก ที่หนึ่งท่านผู้ชมโอ้โหดูจังหวะภาพช้าครับ
I didn't think it was anywhere near a knockdown. But unfortunately, Jeff lost that round.
โอ้ยเปิดตำรารับ ไม่ทันจริงๆ มาทีมไม่รีมาเป็นชุดท่าน ท่านท่านผู้ชม
According to the rules, a knockdown should count for an eight
โอ้ โห ดูว่า
ten.
จังหวะ
And my card was at
ต่อยของแกครับโอ้โหจังหวะนี้เดชบุญ กรรมการไม่นับนะท่านผู้ชม
nine ten because it wasn't a clean knockdown as far as I could see.
มาสับมือ ยังไวครับเอาต่อฮะโอ้โห โอ้
Jeff said all along that no one was going to put him on the canvas.
ย ยก แรกนี่ทีมไม่ดีนี่
He's had it happen.
สูย มาเป็น ชุดครับมาจอมโหด
Uh, whether we think it was clear or not, but he's come out swinging,
ต้องมีการบ้าน เข้ามาเยอะนะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ จะเปิดตำรารับยก
trying to show who's boss in this second round.
ไหนฮะมาทีมไม่ดีจะมายกนี้รูปแบบเดิมหรือ เปล่าครับท่านผู้ชมต้องมาลุ้นกันนะฮะอย่างที่บอกครับคู่นี้ถ่ายทอดสดมานะ
Parker Roon is moving well, though.
Be interesting to see uh, a replay of that uh, knockdown.
กรุง ลอนดอนครับประเทศ อังกฤษนะท่านผู้ชม ในปีพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยสามสิบสาม
Oh, beautiful, Jeff.
ครับมาท่านผู้ชมท่านใดเซียนมวยเก่าๆอยู่ในที่กำลังรับรับชมอยู่ใน
Oh, boy, Fenech is
ระหว่างนี้ท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้อีกครั้งหรือเปล่าครับ
Jeff Fenech is all over him.
โอ้โหนี่ฮะ
This is the kind of ferocious aggression that I don't think Samrat's gonna be able to take.
มาต่อยก ที่สองนะท่านผู้ชม จอมโหดได้การบ้านมา แบบไหนฮะ
A big right hand there from Jeff Fenech.
มาทีม ทีมไมลี่ฮะท่านผู้ชมนี่
He has Samart in the corner.
กระโดดมาต่อยขวาเฉยแล้วโอ้ โห
Jeff Fenech went down in the first.
นี่ครับโอ้โหจอมโหด
We're into halfway through the second now, one forty-five in the second.
ต้องรับให้ดีครับต้นต้นยกฮะท่านผู้ชมเขาใช้ความสดความเก๋าไอ้ความห้าวให้เป็นประโยชน์ครับนี่ครับโอ้โหเดินมาจ้วงเดียวดูฮะท่าน ผู้ชม
And Jeff Fenech is planning to put one Thai right up there in the sky.
ไม่ ฟังเสียงขลุ่ยเสียง แตรครับตอนนี้เดินบทได้หมัดขวาของแกท่านผู้ชมนี่วางแข้งขวาขึ้นบ้างครับมา
He'll have to keep
นี่ครับโอ้ ปล่อยให้แกต่อยนี้แกดิ้งได้ใจนะท่าน
Samrat on the back moves, and when he does, he's gonna do a lot of effective work.
ผู้ชม ในจอมโหดต้องมีแข้งมาสกัดมาฮะท่านผู้ชม
I don't think Samrat can really hurt him too much.
โอ้โห นี่ครับ ลูกนี้ผ่อนหนักผ่อนเบา
Unless
I made him blink then.
ทีมไม่ดีโอ้โห
Jeff walks into one.
ดูว่าเตะซ้ายสวยครับมา
Well, that left hand does look dangerous though, Gus.
จอมโหดรับไม่ทันครับเตะแข้งขวาเอาไว้ เตะขวาเอาไว้มานี้
Fenech obviously determined to wipe out the memory of that first round knockdown.
ฮะ อุ้ยเดิน เร็วดีนะครับเตะขาให้เดินช้าๆไปก่อนครับ อุ้ยนี่ครับจับวงในแกต่อยยัดเข้ามาเสียบเข่าขวาสวยครับจอมโหดเอาเริ่มจะได้เข่าท่านผู้ชมมาตบซ้ายหนึ่งทีทีมไม่ดี จอมโหดเดินเข้าหาคว้าคอครับตอนนี้คออยู่ไหนครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับ มา อุ้ยนี่จะจับได้โอ้ยจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับมาจังหวะ
He rifled that one in.
ยืนขา เดียวครับเจ้าตัวล้มไปเองครับทีมไอรี่ฮะ
Samrat put that right hand. Jeff hit him with a good shot.
มา นี่ฮะสับมือต่อท่านผู้ชมซัดฮะมาจอมโหดเดิน เข้าหายกการสูงๆแบบนี้
So, so far, Samart Payakaroon has been quick enough to get out of the ropes when he's been in trouble, but he's still
จับคอฮะ เข่าอยู่ ไหนสวกสวก ซ้ายยัดเข้าไปครับโอ้โหทีมไม่ได้เอายังไงครับหมัดอยู่ไหนครับมามาหมัดกับเข่า
losing this round at this stage.
ครับมันจะแน่กันครับเตะโอ้
Jeff working him again, trying to keep him in this corner.
ย โยนเข่าซ้ายยัดเข้าไปนะท่านผู้ชมมาเดินเข้าหาตอนนี้ครับ ท้องอยู่ไหนครับทีม
Notice a big scar on the right side of Samat's back there.
ไม่ได้ ขอ ท้องหน่อยครับจิ้มเข่าซ้ายโอ้โห
You notice that about his mid-spine.
ท่านผู้ชม โดนท้องเริ่มจะมีอาการครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้จอมโหดเดินโอ้ โหเดินแก
Yeah, that was a previous wound, that one.
เดินเสียบด้วยเข่าซ้ายท่านผู้ชมดูฮะ
Jeff
โอ้ทีมไม่ได้ถอยไวเหลือเกินครับตอนนี้ มา
got him in the corner again, but Payakaroon once again
หมัดโอ้โหแกจ้วงหมัดมาอีกแล้วครับ นี่ฮะจอมโหดขวาคอได้ครับ
manages to withstand the pressure and move quickly.
เอาอย่าไหนคออยู่ไหนครับ มา
He does move well.
มาขอคอหน่อยครับเสียบเข่าซ้ายฮะอู้ยัดเข่าซ้ายตรงนี้โอ้โหเจ้าพ่อคุณ
He's gonna run and jab with that right hand, try and score with that big left.
อู้ยมาได้เสียครับคู่นี้
Oh, a nice left hook from Jeff.
ได้เสียงจริงครับนี่ฮะโอ้โหแกต่อยไหมครับต่อยซ้ายต่อยขวา
Fenech, oh, right to the midsection.
Yes, that was a great body blow.
จอมโหดยัดเข่าซ้ายฮะดูครับเดินบี้โอ้
That shook Parker.
โหโยนไปเข่าซ้าย
Oh, and another right to the jaw, and Fenech's all over again.
ยัดเข้าไปดอกนี้ เอายังไงครับ โอ้ตัวเริ่มจะแข็งครับโอ้โหเสียบเข่าขวาอุ้ยมาเสียบเข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โหเอาต่อยฮะเอาแกก็ต่อยอยู่ได้ครับมาจอมโหดไม่สนฮะ
It's at the end of round two.
โอ้โหนี่ฮะเล่นจะเล่นท้องน้อยอย่างเดียวครับนี่ครับ
And a great uh, punch to the body coming up there.
ยัดเข่าซ้ายท่านผู้ชม อู้ต่อยขวามาห
The right hand to the midsection was a
มัดเกียงขวาเตะ ขวาขึ้นก้านคอจังหวะนี้เจ้าโอ้โหมา
tremendous blow.
ดีชาบุญครับมาโอ้โหนี่
And uh, Jeff followed that one
ฮะ
with a couple of more big combinations that uh,
เข้า เศร้าเข้าลอกคอเข้าซอกคอพูดผิดแล้วโอ้ โหเต็ม
after, after
เต็มเต็มนะจะมีล่วงแน่นอนครับเตะซ้าย
yes,
เบิ้ลสองแข้งครับ
telling uh, Payakaroon's corner to move the ice so no boxer will slip in that corner.
จอมโหดเตะ ซ้ายสามแข้งเอา มาทีมไม่มีท้าทายครับเตะเข้ามาครับโอ้โหว่ากันแบบนั้นเอง
Jeff
ไม่เตะครับเตะทำไมครับนี่เสียบ แบบนี้ฮะ
obviously stung into action. He's uh,
อู้คุณตัวแข็งนะทีมนี้
certainly
โดน เข่าตัวแข็งไป
trying to be the aggressor again and going to work again.
แล้วฮะท่านผู้ชม ถอยเร็วเหลือเกินครับโดนจังหวะนี้นี่ครับอู้ยไล่บีเลย เข่าฮะยัดเข่าซ้าย
The score the second uh, round, Gus.
ยัดเข่า ขวาซ้ายครับยกซ้ายครับซ้ายอีกสองดอก
I had to give the second round to Jeff Fenech. It's an even fight right now.
ครับ มา โอ้โหหา
Jeff Fenech landing in there.
คอครับตัวนี้หาคอจับหน่อยฮะนวงนวงหน่อยฮะนวงหน่อย
A good left hook. He hurt Thai.
เตะซ้ายครับ
Samrat was hurt by that, Samat.
ล้มทั้งยืนครับดอกนี้แม่โอ้ ทีมไม่ได้ถอยเร็วเยอะ
And Samart wants to stay away from the uh, good old-fashioned brawl because that's where Jeff Fenech will beat him.
ครับ อู้ถอยเร็ว จัดครับท่านผู้ชม ดูครับถอยจนไม่มีหลักฮะท่านผู้ชมเสียบ เข่ายัดเข่า
And that's, of course, what Jeff wants to do, get, get Payakaroon to stop boxing and start brawling, and then the fight
อย่างเดียวครับมาจอมโหด นี่ครับเดินบทได้เข่าฮะท่าน ผู้ชม ยัดเข่าซ้ายครับต่อยฮะต่อยไม่ถึงครับ
is Jeff Fenech, as is the world title, but there's a long, long way to go yet, ten more rounds.
ตอนนี้มาจะ มาจะเริ่มน้ำ หนักเบาไปแล้วครับเสียบเข่าซ้ายท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหโน้มมา เลือกเอาเสียบเข่า
They have to slow this guy up.
ซ้ายยัดไปสอง ทีครับโอ้โห
When he slows him up, we'll see what happens.
เจ้าพ่อคุณระฆังช่วยครับ มา
He's dropping his guard badly already, Payakaroon.
โอ้โห ตีฮะ อุ้ยโอ้โห ดูภาพช้าท่านผู้ชม
We noticed that uh, with the Thai fighters, that seems to be a little bit of a, a trick almost.
มา กำลังมัน ครับเตะซ้ายครับโอ้ โหจังหวะนี้ล่วงทั้งยืนครับล้มทั้งยืนครับพูด ผิดพูดถูกครับตอนนี้
Yeah, drop the guard and try and move the head, but...
โอ้ย
Uh,
หลังจากโดนเข่าแกเริ่มมีอาการไปเยอะครับทีมไอรี่ถอยเร็วเหลือเกินครับอย่างที่บอกฮะถอยจนไม่มีจังหวะจะคนจะตั้งรับกับเข่าของ จอมโหดท่านชมโอ้โห
Fenech is all over Payakaroon, doing much better in the clinches.
โอ้โดน เข่าไปไม่ได้ครับมีอาการครับสะดุ้งนะท่านชมผวาครับแบบ นี้
But can't he separates them again.
มีลุ้นท่านยกต่อไปฮะท่านชม จอมโหดจะใช้แผนเดิมหรือเปล่าครับเดี๋ยวมันลุ้นกันนะท่านชมโอ้โห แกประเคน เข่าให้อย่างเดียวครับช่วงยกที่สอง
Another one in the midsection from Fenech, lands tellingly.
มานี่ครับทีมไม่ดีก็เปิดตำราไม่ทันครับเหมือนยกที่หนึ่งฮะที่จอมโหดก็เปิดตำรารับไม่ทันเหมือนกันครับเอามาฮะท่านผู้ชม เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับโอ้
This is the part, this is where Jeff Fenech has got it over this guy.
โห ดูพี่เลี้ยง ให้การบ้านมาแบบไหนฮะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นโฆษกไทยทอดสดครั้งนี้ครับณประเทศอังกฤษท่านผู้ชม
He's strong inside. He's got that, that aggression that keeps coming all the time.
คุณสมิงขาวครับ หรือว่าดำรง ไต่ทองครับนี่ฮะ
He's keeping the southpaw on the back.
ไปทุกที่ครับที่มีมวยไทยครับมานี่ครับท่านผู้ชมเป็นเสียงที่คุ้นหูก็เป็น อย่างดีครับคุณสมิงขาวครับมาเดี๋ยวมาลุ้นต่อในยกที่สามฮะนี่ครับจอม
Samart is in for a fight here.
โหดเดินเข้าหาตอน
Yes, Jeff Fenech is all over him.
นี้เตะซ้ายครับมายัดเข้าไปเต็ม ลำตัวเตะ
Payakaroon won't go down easy.
ซ้ายหนึ่งหนึ่งแข้ง โยนเข่า
We're a long way from that.
เข่าซ้ายยัดเข้าไปอีกหนึ่งเข่าท่านผู้ ชม
The crowd is erupting.
มาโอ้โหนี่ครับทีมทีมทำไง
Fenech
ทีมโยนหมัดออกมาท่านผู้
has got Payakaroon in the corner and in a lot of trouble.
ชม มา จอมโหด ฮะ
I said he won't go down, but he will.
เริ่มจะได้เข่าเตะซ้ายอู้เตะสวยแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเต็มเต็ม
Payakaroon in desperate trouble.
หน้าอกนะ
Lefts and right hands from Fenech to the body, then the head.
เดิน เข้าหาครับตอน นี้คออยู่ไหนครับคออยู่ไหนฮะขวา ได้เสียบเข่าขวายัดเข้าไปฮะ
He's got him back against the ropes.
โอ้ทีมไอรี่ครับ
He's hitting him with everything.
โอ้ยขวาคอได้ท่านผู้ชมโอ้โหนี่แกเสียบอย่างเดียวครับจอมโหดฮะเริ่มเห็นในช่วงยกที่สองฮะโดนเข่าแล้วมีอาการไม่สู้ดีนะ ครับสำหรับทีมไอรี่คนนี้ท่านผู้ชม
thirty seconds to go in the round. We're in for an early night if Jeff Fenech keeps this up.
จอมโหดไม่ สนฮะตอนนี้ โอ้ยสับศอก ซ้ายยัดเข้าไปโอ้
Payakaroon is in all sorts of trouble.
ยกับพวกคุณนี่ฮะ
Say goodnight, Samart Payakaroon.
โอ้โห งัดศอกซ้าย แย่เข้าไปที่
Get out of there or you're gone, boy.
ศีรษะของทีมไอรี่ท่านผู้ชมมาโอ้โหนี่
Jeff has to be careful he doesn't walk into one.
โอ้โหเสียบเข่าซ้ายอีกแล้วเดินดุจริงๆ
He's on top now, but he's still got to keep thinking.
ครับยกนี้ครับ มาสำหรับจอมโหดท่านผู้ชมดูฮะไม่ให้ทีมไอรี่ได้คิดเยอะครับมา
The round will be completed.
รับเข่าผมไปก่อนฮะจังหวะเสียบเตะซ้ายเตะซ้ายเพิ่มไปสอง
There's ten seconds to go in this round.
แข้งครับ
ten seconds to go in round three, which has been all Jeff Fenech.
มา จู้เสียบเข่า ซ้ายยัดเข้าไป ท่านผู้ชมสับศอกขวาอุ้ยมาโอ้โหมาโหดจริงๆยกนี้จอมโหดกินสักเอ้าแม่กรรมการโอ้โหนี่ครับโอ้ให้แพทย์สนามดูครับท่านผู้ชมโดนศอกซ้ายของจอมโหดตะกี้ครับโอ้ โห
You'll never be able to hear the bell.
โอ้โหนี่ฮะ
It must have gone for the end of the round.
ท่านผู้ชมมีตำหนิ ครับกลางศีรษะ ของทีมไอรี่ฮะ
Yes, it has.
โอ้โห
The referee moves in and stops it.
แม่แพทย์จะว่ายังไงครับ
Payakaroon can hardly stand up.
เท่าที่สังเกตดูยัง ไม่เห็นน้ำหมากกระจายบนศีรษะของทีมไอรี่นะท่านผู้ชมแต่ว่ากรรมการเห็นแล้วครับแม่ภาพมันไม่ค่อยชัดครับภาพในอดีตท่านผู้ชมครับโอ้
That's the end of
โหเนี่ย
Sensational stuff as Fenech hits the Payakaroon with everything but the proverbial kitchen sink.
โอ้ยฟันศอกซ้ายของแก ครับ ได้เรื่องครับจอมโหด คนนี้
The Thai was lucky to stay on his feet.
นี่ครับ โอ้แพทย์สนามว่ายังไงครับ
Fenech is rushing out here for the fourth.
โอ้โห มาใจสู้ อยู่แล้วหัวใจใหญ่
And we're back with the action.
กว่าตับครับทีมไอรี่โอ้โห
Jeff Fenech rushed over to the Thai's corner. It's all over.
แกพร้อมมามาพร้อมความสดความห้าวแล้วก็น้ำหนักตัวที่เยอะกว่าจอมโหดเราด้วยนะฮะนี่
It's gonna be all over very shortly. Samart Payakaroon is out on his feet.
ฮะ โอ้โหพร้อมจะบด
He's trying to protect himself, but Jeff Fenech is all over him.
ขยี้จอมโหดอยู่แล้วครับ มาซัดต่อฮะท่านผู้ชมมาเดินเข้าหาจอมโหดตอนนี้
Jeff.
โอ้โห
This is no longer a contest.
มา
Jeff,
สู้ฮะ สู้อย่างเดียวครับทีมไอรี่
as you said, Gus, can't afford to lose his cool and think that it's no longer a contest, but
เดิน เข้าหาสาดแข้งซ้ายครับจอมโหดสวยฮะ เตะซ้ายสอง ทีครับมาเตะซ้าย
from this
ไม่ถึงครับตอนนี้มาดึงขากลับมาก่อนเตะ
side of the ropes,
ซ้ายหนึ่งทีครับ
it is no longer a contest.
มาโอ้โหจังหวะต่อยหมัดขวาตรงครับโอ้โหสวยฮะทีมไอรี่เย็บซ้ายวนออกข้างครับมาตั้งรับไม่ทันเหมือน
Payakaroon has to
กันตอนนี้สับศอก
bring out an amazing effort to come back from this and an amazing one punch.
ขวาจอมโหดโอ้ โห มาวิ่งเป็นปันริบบิ้นนะตอนนี้ วิ่งเข้าหาทีมไอรี่เ
Well, what can happen here, of course, is Jeff can come storming in,
ดินจ้วงมาโอ้โหท่านผู้ ชมโอ้โห นี่แกคิดออกแกวิ่งต่อยอย่างเดียว
and he can get hit by a desperation punch.
ครับ จอมโหดยังยังไงครับ
And uh, although it looks like Payakaroon
คออยู่ไหนครับคออยู่ไหนครับสับศอกซ้ายครับเอามา
is only going on his heart, I felt that the tremendous aggression of Jeff, and if Payakaroon had any trouble making the weight at all, this is where it's gonna show up.
นี่ฮะเดินเข้าหาเดินเข้าหาสับศอกขวาโอ้โหเปรียบ เล่นของมีคมมาฟันไปเลยครับ โอ้โห มาโอ้จะเปิดแผลให้ได้ ครับจอมโหดนะผมเตะซ้ายไปสองแข้งครับโยนเข่าซ้ายฮะ
Right above our commentary position,
ฉีดแล้วโอ้โหแกเดินนี่
Fenech is laying it into the Thai boxer.
เดินนวดอย่างเดียวครับ นี่ครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับต่อย ซ้ายฮะท่านผู้ชม
How can he take this punishment?
โอ้ยมาโหดจริงๆครับ
It's unbelievable, but he is a tough, tough man.
โอ้โหเนี่ย
He's the world champion.
ทีมไอรี่ไปเหยียบสายไฟ อะไรแกหรือ
Yes, he doesn't want to give that belt away easy.
เปล่าทำให้แกเครียดหนักขนาดนี้เดินทั้งสับทั้งแทงครับตอนนี้
It's a courageous performance from Payakaroon.
มาอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนของเมืองไทยครับ มาสับศอก
As we know, Jeff doesn't possess a one-punch knockout, but he does wear
ขวาโอ้โหเจ้า พ่อคุณโอ้ โหนี่ฮะ กะเอาให้ อยู่ครับเอาให้หงายท้องครับจอมโหด
boxers down.
เตะซ้ายหนึ่งแข้งครับมาเ
He's hitting him here with enough to wear a brick wall down.
ตะซ้ายหนึ่งแข้งโอ้โหเอียงฮะ
I think they're gonna have to watch
จอมโหดเตะซ้ายครับโอ้โห
Samat's head.
อย่ารับเยอะครับทีมไอรี่โอ้อุ้ยตีฮะโอ้โหหมดยกครับท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม
Samat's getting very free with the But it's Fenech that's hitting very freely with the fists.
มา โอ้ละครังถ้วยนะครับ ถ้วยใครไม่รู้ท่านผู้ชมดูว่าภาพช้า
See, now there's the kind of punch Fenech's got to watch out for, that desperation punch.
โอ้จังหวะ แกคิด คิดออกครับท่านผู้ชมแกวิ่งมา จ้วงหมัด ใส่จอมโหดเฉยครับโอ้
Don't walk into one.
โหเนี่ย
Keep thinking. Boxing is a thinking game.
มาอยู่ๆแกก็ฟื้นขึ้นมาเฉยแล้วครับ
Payakaroon wary of letting Jeff get inside and fight at close quarters.
หลังจากนั้นครับจอมโหดไม่ สนครับ
Jeff still trying.
โอ้เข่าอยู่ไหนตีนอยู่ไหนครับมาเขาปักเคนให้หมดครับเจ้าพระคุณโอ้โหนี่ฮะ
Despite the crowd, that left didn't do too much damage.
มา
It was more a slap, not a...
คู่นี้ ซัดกันห้ายกนะท่านผู้ชมมาในอย่างที่บอกครับถ่ายทอดสดมานะประเทศอังกฤษท่านผู้ชมนะเมืองลอนดอนครับมานี่ฮะโอ้ ยใครดูถ่ายทอดสดครั้งนี้บ้าง
That seemed like more of a
ครับมันหัวใจ
uh, push value than hit value, that, uh,
มัน มันตีจังหวะจะโทนแบบนี้หรือ เปล่าท่านผู้ชมสามว่าเดือดนะฮะเดี๋ยวมาดูก็เกมชกยกที่สี่ฮะว่าจะ
that punch from Samarat.
Yeah, that uh, punch from Payakaroon wouldn't have uh,
จบแบบไหนท่านผู้ชมจบ ไม่ครบยกนะฮะบอกไว้ก่อนครับเกริ่นไว้
done too much damage, but it would have scored nonetheless.
ก่อนนะให้ตั้งสติไว้นะท่านผู้ชมจับตาดูดีครับยกนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับท่านผู้ชม
Fenech is the aggressor at the moment.
โอ้โหยกที่สี่ครับผมซัดต่อฮะ มาฮะ
Payakaroon doing his best to stay
จอมโหดว่ายังไงครับมาคออยู่ไหนเข่าอยู่นะครับมันกำลังมันครับตอนนี้นี่ครับวิ่งเข้าหา
out of the road.
เตะซ้ายวางแข้ง
We've been told he's a graceful mover.
ซ้ายสวยครับจอมโหดมาโอ้โหทีมไม่ดี พยายามโยกเข้าหาห
Well, he almost stumbled there.
มัดยังไม่ได้ใช้นะยังไม่ต่อยยังไม่เข้าเป้านะเตะซ้ายขึ้นไปครับจอมโหด
<laughs> Yeah. Oh, Fenech relentless in the attack in this opening round.
ดูครับ เดินนวด เดินบดเดินแทงครับโอ้โหมาทุกอย่างครับเดินสับเตะซ้าย เบิ้ลไปสองแข้ง
Not a smile on the face of Payakaroon.
ครับเอาก้มมาให้เตะเฉยครับทีมไม่ดีโอ้โหนี่ครับ
Fenech
มีไปแกไปท้าทาย
intent on knocking it off.
One minute to go in the round.
แข้งของจอมโหดเลยนะฮะมือมีจังหวะกวักมือเรียกครับโอ้โหนี่ฮะ
And Jeff swung a lot, but he hasn't managed to land too many.
เรียกเป็น รถเมล์แล้วครับโอ้ โหแข้งนะครับจอมอู้นี่ครับทีมไม่ ดีไม่
Payakaroon's been quick enough so far to get out of his road.
จังหวะจับขาได้ครับผลักลงแล้ว ครับทีมไม่ดี
Jeff's still trying to get in close.
ลุกขึ้นมาใหม่ครับกรรมการสับมือ ซัดฮะมา
Trying to move Payakaroon into a corner.
เดินเข้าหาจอม โหดตอนนี้ก
He may have a chance now.
ระแทกซ้ายครับเตะเตะด้วยแข้งซ้ายครับกระแทกขวาโทษทีครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับเดินเข้าหาขยี้หัวใจเตะซ้ายครับหนึ่งทีครับเดินเข้าหาเตะซ้ายโอ้โหแก
Quickly out of that Payakaroon.
Jeff very good with his evasion.
เตะเต็มร่องเอวนะจอมโหด
Very good.
ดูว่าทีมรีพยายามคืน ด้วยหมัดนะโยนมา
Moving his head about, slipping those
เรื่อยครับ
W B
punches, ducking them,
แต่ไม่ค่อยเข้าเป้าครับไม่ค่อยมี
C Super Bantamweight.
weaving away from them.
น้ำหนักเข้ามาตอนนี้ฮะมันล้าหมดแล้วโดนแข้งของ จอมโหดอาทิ
Here we go for a big one.
ท่อนแขนเยอะนะฮะนี่ครับยกแขนก็เริ่มจะเมื่อยครับตอนนี้โอ้แกเตะซ้ายมาอีกแล้วครับ นี่ฮะอัดไปเลย
You see a little feeling out in the first part of this round, I would think.
ครับท่อนแขน เตะซ้ายหนึ่ง แข้งครับ ยัดเข้าไปครับท่านผู้ชมทีมไม่ดีพยายามคืน
Yeah, not much doubt about that.
หมัดฮะ
As we've already spoken to Jeff, if he wanted to get
จับได้เลยแกคิดได้แกต่อยมาเป็น
Oh,
inside, but uh, early on he'll just
ชุดพายุหมัด เหมือนกันเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหมา
have a look at the way
นี่ฮะจอมโหดเดินเข้าหาขวาคอครับเสียบเข่าขวาท่านผู้ชม
Payakaroon's going to approach this. He's fought southpaws before.
จับ ได้ครับโยนเข่าซ้ายยัดเข้าไปโอ้โหสับ ศอกขวา
Taking the title, of course, from Satoshi Shinyaki, his bantamweight title, that was.
เอา ยังไงครับทีมไม่ดีโอ้โหถอย ละเลง
But he did get a count.
ละเลงความเร็วอีกแล้วโอ้โหโยนเข่าซ้ายท่านผู้ชม
And then beating Shinyaki in his first defense.
ยัด เข่าซ้ายมาไอ้ยัดเข่าขวาโอ้โหแกกระทุ้งมาไม่โอ้โหนี่ครับเสียบดอกนี้ซ้ายครับชมโอ้โหทีมไม่ดีต้องขอตัวนอนครับเดี๋ยวหายใจก่อนไม่ไหว ครับขอพักหายใจก่อนแป๊บนึงครับมา
Well, I, I thought of it myself when, when Arthur McCanty said start the count.
ให้กรรมการนับ ให้ใจเย็นครับมา ลุกขึ้นมาใหม่ครับทีมไม่ดี
I said, no,
รวบรวม สติลุกขึ้นมาอีก
I didn't think it was anywhere near knockdown.
ครั้งครับโอ้โหหลังจากเจอเข่า
But unfortunately, Jeff lost that round.
ซ้ายของจอม โหดยัดเข้าไปนะฮะ ลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเถอะท่านผู้ชมจอมโหดขวาเขานะ
According to the rules, a knockdown should count for an eight
ครับ เสียบเข่าซ้ายครับเอา
ten. And my card was a
มา เสียบเข่าซ้ายโอ้โหโอ้โหแกต่อยฮะ ต่อยไม่มีน้ำหนัก
nine ten because it wasn't a clean knockdown as far as I could see.
แล้วตอนนี้ จับได้ เสียบเข้ายัดเข่าซ้ายท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหซี่โครงซี่โครงนี่ละเอียด
Jeff said all along that no one was going to put him on the canvas.
หมดแล้วตอนนี้โอ้โหยัดเข่าเข้าไปเสียบ
He's had it happen.
เข่าซ้ายโอ้โหดอกนี้
Uh, whether we think it was clear or not, but he's come out swinging.
ท่านผู้ชม โอ้หนึ่งเน่งเน้นๆนะโอ้โหดูฮะยัดเข้าไปนี่แบบโอ้โหไม่รู้อาจจะ พิปายเป็นคำพูดแบบไหนฮะ
Payakaroon wary of letting Jeff get inside and fight at close quarters.
โอ้โหมันแสบ ซวงเหลือเกินครับ
Jeff's still trying.
นี่ฮะ โอ้ทีมไม่ได้ต้องขอตัวลุกไปนอนอีกครั้งครับมานับขึ้นมา ใหม่ฮะ
Despite the crowd, that left didn't do too much damage.
โอ้โห รวบรวมสติ
It was more a slap, not a scoring punch.
ความอดทน อีกครั้งฮะลุกขึ้นมาจอมโหดเดินเข้าหาหน้าตาเคร่งเครียดยัดเข่าซ้ายโอ้โห แกกระทุ้งทีตับไตไส้พุงใน สะเทือนนะท่านผู้ชม
That seemed like more of
ไม่ไหวนะสภาพแบบนี้ ไม่ไหวจริงๆครับดู
a push value than hit value, that, uh,
ครับโอ้ โห สุดลงไปนั่งกับพื้นครับทีมไม่ดี สุดยอดครับจอมโหด
that punch from uh, Samaran.
โอ้ยสยบไว้หนุ่มไว้ ห้าวแบบนี้ด้วย
Yeah, that uh, punch from Payakaroon wouldn't have uh,
เข่าครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ ฮะ
done too much damage, but it would have scored nonetheless.
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมย้อนกลับ ไปความสัมผัสบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ในศึกของคู่นี้อีกครั้งนะท่านผู้ชม
Fenech is the aggressor at the moment. Payakaroon doing his best to stay
หวัง ว่าผู้ชมทุกท่านคงได้รับความสนุกและความประทับใจกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับเราเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมในคลิปหน้าฮะ
out of the road.